นาฬิกา
ลืมมัน
พี่เอิญ
พี่เอิญแน่เลยหรือว่าอยู่ในนี้
วายพี่เอิญเอาไปขายแล้วเขาไม่
ลืมไปแก
หยอกหยอกหยอก
โอ้โห โอ้โหแล้วกระแทกกระแทก
เอาเขาก็อย่างน้อยเขาก็ยังรักมึงเขาใส่ในกระเป๋ามึงให้
ดีกว่าลืม
Because
เอา
Yes.
Oh yeah.
เอา
Oh พี่เอิญ do you
อ่ะพี่เอิญ พี่เอิญครับขอบคุณมากนะครับ ที่เอานาฬิกาเจมีไนน์ใส่ในกระเป๋าเจมีไนน์นะครับผมมันเพิ่งรู้ตัวว่ามันลืมนาฬิกานะครับ
Good manager นะ
ครับพี่เป็นผู้จัดการที่เอากูขอกดปิดวิดีโอ
Speak English.
นี่นี่นี่
Because I want to be a native speaker.
Oh.
Yeah.
Oh really? You want to be a native speaker?
Yeah, my fans.
So let's give us a couple of
Yeah, so I want to say well, nothing, but you guys are so cute.
examples. อือฮึ
We love you. จุ๊บจุ๊บ
นี่คืออะไรลัทธิใส่แว่นกันแดด
ฉันมาเห็นจังหวะ
เฮ้ย
หน้าอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
What is that?
โอ้โห แกะต้องแกะจากกล่องด้วยนะนี่
เออต้องแกะจากกล่อง
What is that?
เวลา
Oh, everybody.
เวลาตอนนี้
เนี่ยพวกเราแม่ง
ทุ่ม17
โคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ตายแล้วทุกคนเขาจะว้าวุ่นหรือเปล่าเนี่ย
เงอเฮ้ยแป๊บนึงนะนี่คือโฟคิง2ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
หรือโฟคิง3ดี
โฟเบบี้เลย
โฟเบบี้ไม่เป็น king ไม่เป็นพระราชาเลย
โฟเบบี้
เสี่ยวเหมือนกันพวกเราคนบ้าเลยอยู่ตอนกลางคืนแล้วก็อยู่ในรถก็ใส่แว่นดำด้วย
คน
มึงด่ากูเหรอกูใส่แว่นดำมาต้นขากูขับมาทั้งทางอยู่กูใส่แว่นดำ
แต่ว่าเท่ให้อภัยได้
โอเคโอเค
Why you so ตึง
เกาก็ตึงอยู่แล้วดิตึงทุกวันเนี่ยเนี่ยหล่อตึง
เออโอเคเส้น
ทำงี้พร้อมกันได้ไหม
ยึดไปเลย
อยากให้ทำงี้พร้อมกัน
ทำไงอ่ะ
ทำใจไม่ให้รักเธอ
โหอันนี้ยากเลยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ทำใจไม่รักเธอนะทำไม่เนี่ยยากเลย
เอ้ยตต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 ต
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเวฟทำเป็นเวฟ เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเวฟทำเป็นเวฟผมต่อไปแล้วพี่ปอนไอเจมส์พี่ภูวิน
Why you พวกมึงว่างกันเหรอ
ปึ้ง
มึงก็ว่างค่ะมึงก็ทำแบบพวกกู
เรา
มึงก็ว่างไม่ต่างค่ะมึงก็นั่งอยู่ในรถกับกูแล้วมึงก็ทำ
เขาเรียกว่าคอนเทนต์
<laughs> Content we are content creator.
Yeah, my inter fans.
No, you stop with that English accent right now.
Right now.
Yeah.
Oh my ooh la la, baby.
อ๋อคือกูอย่างนี้กูพูดภาษาอังกฤษกู English accent ไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ my อู้ล่ะล่า
No, we speak Thai because we Thai and we Thai accent.
Oh la
โอ้
อ๋อคือเราเป็นคนไทย เราก็เลยสามารถคุยกันไปเรื่อยได้ขนาดนี้ได้
ใส่ด้วยดูไม่เข้าพวกดูไม่ใส่แว่น
เออ
อุ้ยตบปากพูดคำหยาบ
เข้าไปในผับมีแต่
พูดไปเยอะ
มีเข้าไปในผับมีแต่หนุ่มหล่อ
How where
ผับ แอนผับ
ทำไมต้องหนุ่มหล่อๆมันสาวสวยๆ
เฮ้ยเราต้องมีชื่อแก๊งแล้ว
ๆอ้าวก็แล้วเราเป็นสาวสวยๆป่ะ
ไม่เราต้องมีชื่อแก๊งแล้วป่ะ
เข้าไป
ชื่อเรามีชื่อแก๊งเหรอ
สี่คนเนี้ยสี่คนเนี้ย
ชื่อแก๊งว่า
ชื่อว่า
เอ้านนท์นนท์
เอามึงส่งมามึงก็ตอบดิ
ชื่อแก๊งว่า
สร้างสวรรค์ไปเลย
เอาสร้างสวรรค์
สร้างสวรรค์สุดๆไปเลย
สร้างสวรรค์
สร้างสรรค์สุดๆไปเลย
อ๋อสร้างสรรค์สร้างสวรรค์มึงอ่านไงมันสร้างสวรรค์วะ
Oh my god ปอนภูวิน I can't อะไรวะ
นายหอมแก้มกันให้ดูได้ปะอยากเห็นอะ
เออ
เอางี้ก่อนคุณสองคนหอมแก้มให้ดูก่อนแล้วพวกเราจะหอมแก้มอุ้ยเอาจริงเหรอ
เอามาดิเอาดิ เอามาดิ เอามาดิ
แล้วคุณทำคุณอา
เอา เอาคุณหอมแก้มให้ผมดูเดี๋ยวผมหอมแก้มให้คุณดูเลยเอา
อ๋อ
ไม่คุณหอมแก้มให้ดูแล้วเดี๋ยวพวกผมหอมแก้มให้ดู
ไม่คุณเอาไปหอมแก้ม
เอาคุณคิดอะไรกับขับบอลหรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าหอมแก้มแล้วเป็นเพื่อนกันหอมแก้ม
คุณ คุณไปหอม
อ่ะแล้วคุณคิดอะไรกับเจมส์เปล่าคุณไม่กล้า
โอเคแป๊บแป๊บ
เอาเลย
หอมแก้ม
แป๊บแป๊บคนขับรถแอปสีเขียวมาแล้วไปดีกว่า
เอาโอ้โห
โอเคได้
เออ
ขัดจังหวะสุด
อืมไปเลย
To be continue everybody we love you.
ๆโอเค
We love you and we see you later.
Happy birthday น้องโฟนนะครับ
Yeah.
ซีซีป่ะเอ้ย
วันนี้ อุ้ย
เราไม
ซิซี่ป่ะสี่คน
่เรา เป็นบอยฟี่
No.
ก่อนลงรถสรุปสี่คนนี้ชื่ออะไร
เราเป็นโบรลี่ไง
ไม่เราเป็นแมนลี่
เขามีซิสซี่แล้วมีโบรลี่อ่ะโบรอ่ะ
โบรลี่เหรอ
โบรดี้อ่ะ
โบรลี่
โบรลี่โบรลี่
โบรลี่
Bowling
โบรลี่ดราก้อนบอลเหรอ
นั่นมัน
หัวสีเขียว
โอ้ย
ไปกลับบ้านไปเดี๋ยวเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย
เออไป
บ๊ายบาย
I want the yeah
ไว้เจอกันครับเดี๋ยวไปเที่ยวพัทยาก่อน
ซี
พัทยาพัทยานะทุกคน
ไปเที่ยวพัทยา
ครับเจอที่หาดจอมเทียนนะครับ
เจอกันที่หาดจอมเทียนนะครับทุกคน 4 ทุ่มนะครับบ๊ายบาย
ครับผม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราจะมี